ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาครับวันนี้ แค่เปิดมาก็เปรี้ยวปากแล้วนะครับ ได้เป็นนี่นะครับ มะขามอ่อน มะขามฝักอ่อนๆเลยนะครับ นี่ครับ เอามาแล้วก็มาหักยำนะครับ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็กะปิ น้ำตาล ซอยหอมใส่หน่อยนะครับ นี่นะครับ แซ่บๆเลยนะครับ มาครับ น้ำลายแตกรอแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลองกันคำแรกเลย แค่นี้ก็น้ำลายแตกรอแล้วครับ คำแรกๆขอซี้ดซ้าดหน่อย ใส่ลงไป ขอคำใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน น้ำลายแตกรอแล้ว ใช้ได้เลยนะครับ เปรี้ยวถึงใจ ไปครับ ไม่ต้องสืบครับ แซ่บ ไปอีกคำหนึ่ง นี่ก็จะเหลือแบบไว้กุ้ย ใส่น้ำจิ้มหน่อย ต้องมีหัวหอมหน่อยนะ ไป นี่ครับ แซ่บมากครับ จัดอีกสักหน่อย ไปครับ แบบนี้ เปรี้ยวนิดๆนะครับ น่าจะไม่นิดแล้วแหละ น้ำยำก็จะมีความเค็มๆหวานๆหน่อยนะครับ มาตัดเปรี้ยวนะครับ นี่ครับ แซ่บๆกันเลยครับ ไปครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็มะขามก็เริ่มออกนะครับ เดินตลาดแล้วเจอมะขามอ่อนครับ ก็เลยซื้อมาลอง เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก ยิ่งมายำอย่างเงี้ย โห น้ำลายแตกเลยครับ ก่อนหน้านี้ที่หายไปวันสองวันนะครับ พอดีปากเป็นแผลก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาให้ดูนะครับ ไปกันต่อครับ นี่ก็อาการดีขึ้นแล้ว ก็นี่ก็ซื้อมาได้มาหลายวันแล้ว แต่ว่าปากเป็นแผลเลยยังไม่ได้ทำคลิปสักที วันนี้อาการดีขึ้นก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ การกินของเปรี้ยวก็จะเผ็ดก็จะไปกินน้ำตามนะครับ ยิ่งกินน้ำตามก็เหมือนกระตุ้นนะครับ นะครับ น้ำยำก็จะใส่กะปิ ปลาร้า น้ำตาลนะครับ ชูรส แล้วก็พริกป่น นี่ก็ซอยหอมใส่มาหน่อยหนึ่ง ไปต่อเลยครับ แซ่บจริงแซ่บจังครับ ทั้งเปรี้ยวทั้งอร่อยนะครับ ใส่น้ำยำเข้าไปเยอะๆหน่อย ตัดความเปรี้ยว ไปกันต่อครับ แซ่บถึงใจ <coughs> สมอยากเลยครับ พริกก็ตำเองนะครับ คั่วแล้วก็ตำเอง พริกสด พริกป่น มันก็เลยจะมีอาการซี้ดซ้าดขึ้นมาหน่อย ซี้ดทั้งเปรี้ยว ซี้ดทั้งเผ็ดตอนเนี้ย ไปครับ เอาสักคำหนึ่งก่อนจะจากลา ครับ ได้ใจนะครับ ครับ แล้วก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ